สวัสดีจ้า มาจ้ามื้อนี้ก็อยู่กับพี่เตยพาแซ่บมื้อนี้พี่เตยพาแซ่บสิพามาเฮ็ดบักนาวเด้อจ้ะ บักนาวใส่พริกเกลือที่เป็นหน่วยๆที่เขาเฮ็ดกันเด้อจ้าใน TikTok หรือว่า YouTube อันนี้พี่เตยบ่ได้คิดเองเด้อจ้าแม่ชบาบอกออกความคิดเห็นว่า เออเฮ็ดอันนี้ดีบ่เป็นตาแซ่บดี เพราะว่าแม่ชบาอยากกิน พี่เตยก็เลยจัดให้จ้า ไปเก็บบักนาวแล้วก็ทำการเฮ็ดพริกเกลือเรียบร้อยจ้า เดี๋ยวมา เดี๋ยวมารอเบิ่งกันเด้อจ้าว่า รสชาติหรือว่าหน้าตามันสิเป็นตากินบ่เด้อจ้า ตอนนี้เราก็ปอกบักนาวเลยจ้ะ ปอกตามใจ ปอก เอาเอาใส่เขียงปอกเด้อจ้า ถ้าปอกโดยบ่ใส่เขียงปอกยากมาก พี่เตยเคยลองแล้วจ้ะบ่ผ่านจ้ะจนได้พี่เตยมาได้ใช้วิธีนี้จ้าทุกคน เดี๋ยวไปเบิ่งตอนกินกันเลยจ้า
มันเข้าตา อุ๊ย ว่ามันสิตาบอดแล้วบ่นี่ทุกคน
สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็อยู่กับพี่เตยพาแซ่บเด้อจ้า มื้อนี้พี่เตยจะพาทุกคนมากินบักนาวจ้า เมนูนี้พี่เตยบ่เคยคิดค้นแต่ว่าแม่ชบาขอมาพี่เตยก็เลยจัดให้ นี่จ้ะพริกเกลือเราก็ทำแล้วเรียบร้อยแต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้ะเพราะว่าไปทำอยู่นามา บักนาวเอามาสิบหน่วยจ้ะ แต่ว่าปอกออกมาแล้ว <laughs> ได้แค่ห้าหน่วย ไผที่เบิ่งวิธีทำเด้อจ้ะปอกยากยากพี่เตยกุมขมับ โอเค ใส่พริกเกลือ เฮ้ยน้ำลายแตก อันนี้เป็นฉากของพี่เตยเด้อจ้ะเป็นฉาก ทุกคนขอให้พี่เตยทำคลิปกลิ่นนี่จ้ะคลิปกลิ่นคลิปแรกคลิปกินคลิปแรก ขออนุญาตโรยนะจ๊ะ พริกข้าวคั่วมันเป็นสีดำด้วยจ้ะอันนี้พริกเอ่อพริกเกลือนะอาจจะบ่น่ากินนิดนึง เพราะว่ายายเฮ็ดจั่งใดบุข้าวคั่วเลยเป็นสีนี้นะ อ้าวบ่เห็นทางหน้าเลย โอเคจ้ะพริกเกลือเป็นสีนี้มันก็เลยบ่อันนั้นบ่น่ากินเนาะ เดี๋ยวให้อภัยพี่เตยแหน่เพราะว่าพี่เตยเฮ็ดคนเดียวเนาะแล้วบ่มีแม่ชบามาซอยคือเก่าหน้าอาจดำๆอยู่จ้ะ มา มาเริ่มกันเลยจ้ะหน่วยแรก หน้าดำบ่จ้ะหน้าดำบ่แสงอาจจะบ่ได้ว่าถ้วยเป็นสีขาว เริ่ม
ว้า ส่วงบัดนึงจ้ะ สุดยอดอีหลี ส่วง แล้วมื้อนี้จะมาตอบคำถาม ถามเขามาว่า พี่เตยแม่นน้อง พี่เตยแม่นนั่นลูกแม่ชบาบ่จ้า แล้วคนก็งงเขามาว่า มีคนถามประมาณแบบว่าพี่เตยอยู่กับไผพี่เตยเลยตอบว่าอยู่กับพ่อกับแม่จ้า แล้วก็ต่อคอมเมนต์ว่า เอ้า คือว่าพ่อ เออ คือว่าแม่ไปญี่ปุ่น คือสิได้อยู่กับพ่อกับแม่คือเก่า <coughs> พี่เตยจะทำให้หายสงสัยในคลิปนี้ พี่เตยเป็นลูกของยายดาวกับตาเด่น โอเค โอเค ประโยคนี้จบไปแล้ว ลูกแม่ชบาชื่อว่านะนะมิ ชื่อจริงๆเลยชื่อว่านะนะมิฮอนตะ นี่ละจ้ะ ลูกแม่ชบา แม่ชบาไม่รู้จักคน แม่ชบาไม่ลูกคนเดียวจ้า เป็นลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น ตอนนี้แม่ชบากับน้องชบาอยู่ญี่ปุ่นเด้อจ้า เพราะว่า แม่ชบาพาน้องชบาไปหาพ่ออยู่ญี่ปุ่น โอเคไปปะนี้กระจ่างหรือยัง ใครที่บ่เข้าใจมาเบิ่งคลิปนี้เด้อจ้ะ โอเค เรามากินต่อ ส่วง เปลี่ยนไปแล้วพี่เบา พอแล้วค่ะ อืม ใครไปอยากนอนนี่ ส่วง แซ่บ ไผนอนบ่ซื่นไผนอนดึกๆดื่นๆจั่งซี้ ตื่นเช้าขึ้นมากินลงไป ดีดเบิดมื้อพู้นล่ะนี่ แซ่บคักจ้ะ แล้วก็ เนาะ มีคนถามมาว่า พี่ พี่เตยอายุจักปี พี่เตยจะตอบณตรงนี้ให้ทุกคนหายสงสัยจ้ะว่าพี่เตยอายุสิบห้าปีบริบูรณ์ ถูกบ่อืมพี่เตยอายุสิบห้าปี หลายคนนี่บ่รู้แม่นบ่หลายคนอาจสิติดตามใหม่หรือว่าเข้ามาเบิ่งใหม่ก็บ่รู้ว่าพี่เตยอายุเท่าใดก็เข้าไปถาม ในไลฟ์สดจั่งซี้ พี่เตยอายุกี่ปีคะ พี่เตยก็บอกว่าพี่เตยบอกบ่ได้จ้าพี่เตยก็โชว์มือจั่งซี้เนาะเดี๋ยวมันสิถูกแบนแล้วก็ถามมาอีกพี่เตยอายุเท่าไหร่คะอายุเท่าไหร่คะถามมาเข้ามาเรื่อยๆพี่เตยก็บ่ได้เคยว่าจ้ะพี่เตยก็ตอบจั่งซี้ไปตลอดพี่เตยก็บอกว่าพี่เตยบอกบ่ได้จ้าไผที่อยากรู้ไปเบิ่งในคลิป คิว แอนด์ เอ หรือว่าคลิปใดต่างๆบัดนี้ มื้อนั้น มื้อไลฟ์สดนี่จ้ะพี่น้อง วันใดนี่ล่ะ เออวันที่สี่ วันที่สี่เดือนเก้าพี่เตยไลฟ์สด เป็นเวลาประมาณสามทุ่มถึงสี่ทุ่มคนเข้ามาเบิ่งหลายหลายหลายสุดร้อยเก้าสิบกว่า บัดนี้คนถามเข้ามาเยอะมากๆว่าพี่เตยอายุเท่าไหร่พี่เตยอายุเท่าไหร่พี่เตยอายุเท่าใดพี่เตยอายุเท่าใดพี่เตยก็บอกไปจั่งซี้ พี่เตยบอกบ่ได้จ้าเดี๋ยวพี่เตยถูกแบนบ่ฟังถามมาอีกถามมาอีก อยู่ซื่อซื่อไลฟ์ไปได้สักพัก ไลฟ์สดก็ตัดไปจ้ะ ตัดไปเพราะหยัง เป็นเพราะว่ามีคนถามมาพี่เตยอายุเท่าใดแม่นบ่แล้วพี่เตยก็บอกจั่งซี้ก็รู้อยู่ว่า TikTok น่ะมันฉลาด มันบ่ได้ฉลาดดอกมันเป็นนำระบบของมันถ้าอายุบ่ฮอดสิบแปดปีมันจะบ่ให้ไลฟ์สด ไลฟ์พี่เตยถูกแบนถาวรเด้อจ้ะ ไลฟ์สดถูกแบนถาวรบ่แม่นช่องเด้อจ้ะ ไลฟ์สดถูกแบนถาวรก็คือในในที่นี้ก็คือหมายถึง จะไลฟ์สดบ่ได้อีกต่อไป โอเคบ่ตามนี้ ถ้าพี่เตยจะไลฟ์สดพี่เตยก็คงไลฟ์ใน YouTube บ่ซั้นก็บ่ไลฟ์เลย เพราะว่ามันบ่มีแนวไลฟ์แล้ว เพราะมันถูกแบนถาวรไปแล้ว แต่ว่าพี่เตยก็บ่ได้ว่าอิหยังดอกจ้ะ พี่เตยเข้าใจอยู่จ้ะ โอเค พี่เตยจะขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้ะ ส้มแรงสิหาไปกินน้ำก่อนมันขมขมคอขมคอสำหรับมื้อนี้พี่เตยก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่เตยพาแซ่บเด้อจ้าแล้วก็อย่าลืมเข้าไปเบิ่งคลิปที่เป็นคอนเทนต์พี่เตยต่างๆนานาจ้ะขอบคุณไว้ณที่นี้นำเด้อจ้าที่เขาไปเบิ่งคลิปพี่เตยหรือว่ากดไลค์กดแชร์พี่เตยขอบคุณจ้าไปแล้วจ้าบ๊ายบาย